สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม ข้าวนาปรังนะครับกข79นะครับ อายุ 38 วันนะครับ ข้าวก็เริ่ม แตกกอแล้วนะครับ เพิ่งหว่านปุ๋ยรอบสองไปได้ 3 วันนะครับ ข้าวก็กำลังสวยๆนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ 7 ไร่นะครับ ข้าว แตกกอดีมากนะครับ ใบ สวยดีนะครับ ใบเขียว เพิ่ง ลองทำ นาปรังกข79เป็น ปีแรกนะครับ รอบสองหว่าน ปุ๋ยสูตร 4600 แล้วก็ 16-20-0 นะครับ 21 กิโลต่อไร่นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ